ทำไมลูกค้าต้องเลือกซูเปอร์มาร์เก็ตของคุณไม่ใช่ร้านอื่น ลูกค้าจะมาหาของจำเป็นเสมอ เช่น กะทิ ข้าว เส้นก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้าร้านคุณมีแค่นี้ อะไรจะทำให้คุณแตกต่าง ทำไมต้องเลือกคุณแทนร้านอื่น ร้านที่ครบคือร้านที่ลูกค้าไว้ใจ บางสินค้าขายไม่เร็ว แต่ทำให้ร้านคุณดูครบครัน เมื่อลูกค้าเห็นว่าคุณมีทุกอย่าง พวกเขาจะเชื่อมั่นและกลับมาซื้อซ้ำ กลยุทธ์ของเราขายดี บวกสินค้าพิเศษ เราไม่เพียงช่วยคุณเลือกสินค้าขายดี แต่ยังเพิ่มสินค้าพิเศษจากไทย สิ่งที่ทำให้ร้านคุณโดดเด่นและเป็นที่จดจำ ทำไมต้องมีสินค้าเหล่านี้ ทำให้ร้านคุณเป็นจุดหมายของคนหาสินค้าไทย ดึงดูดลูกค้าให้เลือกคุณแทนร้านอื่น เมื่อเข้ามาแล้ว พวกเขาจะซื้อของเพิ่ม ถึงเวลาทำให้ร้านคุณแตกต่าง อยากมีสินค้ามากกว่าแค่ของพื้นฐาน อยากให้ลูกค้ารู้ว่าร้านคุณมีครบ อยากเป็นตัวเลือกแรกในใจลูกค้า ติดต่อเราวันนี้มาร่วมกันสร้างร้านที่ครบเครื่องด้วยสินค้าไทย ทำให้ร้านของคุณไม่เหมือนใคร
ครบจบที่ Healthy Thai Foods